สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ชั่วโมงนี้นะคะ เจอกันเป็นชั่วโมงที่สามแล้วนะคะสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนความรู้ที่สอนชั่วโมงที่แล้วให้นะคะ ชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับการจัดกลุ่มของสิ่งมีชีวิตนะคะ ซึ่งจะแบ่งเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆด้วยกันก็คือ กลุ่มพืชอ่ากลุ่มสัตว์ และไม่ใช่ทั้งพืชและสัตว์ค่ะ เรามาดูกลุ่มพืชนะคะ กลุ่มพืชก็คือเคลื่อนไหวได้ด้วยลมไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยตนเองนะคะ และลักษณะเด่นของกลุ่มพืชก็คือ สามารถสร้างอาหารได้ด้วยตนเองค่ะ ต่อไปนะคะ กลุ่มสัตว์กลุ่มนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยตนเองและเคลื่อนไหวได้ค่ะ ต่อมากลุ่มที่ไม่ใช่ทั้งพืชและสัตว์นะคะ ก็คือจะเป็นพวกเห็ด รา ยีสต์ แบคทีเรีย นอกเหนือจากเห็ดนะคะ ก็คือพวกแบคทีเรีย ก็คือเราจะไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ นักเรียนจะต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องดูจึงจะเห็นค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูว่าทำไมพืชถึงสร้างอาหารได้ อ่า มันสร้างอาหารได้อย่างไร มันมีลักษณะพิเศษอะไรอย่างไรนะคะ นักเรียนดูที่ใบของพืชนะคะ คือส่วนใหญ่แล้วพืชจะมีใบเป็นสีอะไร สีเขียว อ่า เนื่องจากมันมีอะไรเอ่ย มันมีคลอโรฟิลล์นั่นเอง คลอโรฟิลล์ก็คือเป็นรงควัตถุนะคะ ที่ใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงค่ะ นอกจากมีคลอโรฟิลล์แล้วก็ต้องมีแสง อ่า อันนี้คือต้องมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์บวกกับน้ำ อ่า มีรงควัตถุตรงนี้ก็คือคลอโรฟิลล์กับแสง สิ่งที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์แสงนะคะ ก็คือตัวนี้น้ำตาลกลูโคส อ่า ซึ่งเป็น ซึ่งเป็นอาหารของพืชนะคะ ที่พืชใช้ในกระบวนการเจริญเติบโตค่ะ อ่า สิ่งมีชีวิตกลุ่มสัตว์ไม่สามารถสร้างน้ำตาลกลูโคสได้นะคะ และนอกเหนือจากน้ำตาลแล้วที่ได้ก็คือน้ำกับแก๊สออกซิเจนค่ะ ถามว่าแก๊สออกซิเจนดีไหม ดีค่ะ แก๊สออกซิเจนก็คือเราใช้ในการหายใจเข้านั่นเองนะคะ ปลูกต้นไม้เยอะๆดีไหม ก็ตอบว่าดีในเวลากลางวันค่ะ เพราะว่ามันจะปล่อยแก๊สออกซิเจนออกมาด้วยในกระบวนการสังเคราะห์แสงนะคะ แล้วก็ช่วยดูดซับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ด้วย แต่เราไม่ควรปลูกต้นไม้ไว้ในห้องนอนนะคะ เพราะว่าพืชมันก็จะหายตอนคืนมันก็จะหายใจเหมือนเรา คือมันใช้แก๊สออกซิเจนเหมือนกับเรานะคะ มันจะแย่งแก๊สออกซิเจนเรา ดังนั้นเราไม่ควรปลูกต้นไม้ไว้ในห้องนอนนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้คือเรื่องใหม่ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือความหลากหลายของพืชค่ะ อ่า อันนี้จะเป็นแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ คุณครูมีพืชมาให้ทั้งหมดสี่ชนิด ให้นักเรียนเขียนชื่อพืชลงตรงนี้ข้างๆนะคะ แล้วติ๊กให้ด้วยว่าเป็นพืชที่มีดอกหรือไม่มีดอก อันนี้จะอยู่ในหนังสือนักเรียนหน้าที่ ยี่สิบหก นะคะ อ่า ลองทำดูนะคะ สี่ภาพ นักเรียนเคยเห็นหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยให้ทีหลังนะคะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ความหลากหลายของพืช นักวิทยาศาสตร์ใช้เกณฑ์ ใช้ดอกในการจำแนกพืชก็คือแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ ก็คือพืชดอกตรงนี้ แล้วก็พืชไม่มีดอก พืชดอกนะคะ ก็คือเมื่อมันเจริญเติบโตเต็มที่แล้วก็คือจะมีดอกอ่าและบางชนิดนะคะ ใช้คำว่าบางชนิด มันจะเมื่อมันมีดอกแล้วมันผสมพันธุ์กันแล้วก็จะได้เป็นผลได้เป็นเมล็ดนะคะ ตัวอย่างพืชที่มีดอกนะคะคือกุหลาบอ่าต่อไปมะเขือ จอกเอ่ออันนี้คือดอกมันจะเล็กมากนะคะ ต่อไปมะพร้าว มะพร้าวคือมีดอกน้อยนะคะ ถ้าไม่มีดอกก็คือจะไม่มีผลให้เรากินนะคะ ถามว่าพืชดอกอ่ะมันดียังไงก็คือมันใช้ดอกในการสืบพันธุ์ขยายพันธุ์นะคะ อย่างเช่นมะพร้าวเนี่ยเห็นไหม เราสามารถเอาลูกมะพร้าวอ่ะไปปลูกแล้วเราจะได้ต้นใหม่มาด้วยนะคะ ต่อไปพืชไม่มีดอก อย่างพืชไม่มีดอกก็คือตลอดการเจริญเติบโตของมันเนี่ยก็คือไม่มีดอกเลยนะคะ แล้วมันใช้อะไรสืบพันธุ์ขยายพันธุ์อะแล้วมันขยายพันธุ์ยังไงก็คือ มันจะใช้สปอร์ในการขยายพันธุ์สปอร์ของมันอะจะอยู่ที่ใต้ใบของมันนะคะ แล้วก็เมื่อมีลมอะมาพัดมา มันปลิวสปอร์ของมันไปตกในที่ที่เหมาะสมก็จะทำให้มันเจริญเติบโตเป็นต้นใหม่ได้ค่ะค่ะ อันนี้ตัวอย่างของพืชไม่มีดอกนะคะ เช่น หางสิง เฟิร์น ปรง มอสค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนนะคะไปสืบค้นข้อมูลนะคะ ไปหามาเลยในอินเทอร์เน็ตก็คือครูจะมีชื่อพืชมาให้นะคะอ่านักเรียนอาจจะเคยเห็นและไม่เคยเห็นด้วย อันไหนที่นักเรียนไม่เคยเห็นไม่รู้จักให้นักเรียนไปสืบค้นข้อมูลนะคะ หรืออาจจะถามคุณแม่ก็ได้นะคะ อย่างเช่น อันแรกต้นไผ่ อันแรกครูใส่มาก็คือต้นไผ่นะคะอ่ะนักเรียนคิดว่าไผ่มีดอกหรือไม่มีดอก แต่อย่าเพิ่งทำมั่วนะคะ ให้นักเรียนไปหาข้อมูลก่อน สมมตินักเรียนหาข้อมูลแล้วปรากฏว่าไผ่มีดอก ให้นักเรียนเอามาใส่ช่องนี้อ่าพืชที่มีดอก แต่ถ้าไผ่ไม่มีดอกให้นักเรียนเอามาใส่ช่องนี้ โอเคไหมคะทำให้ครบนะคะ และอันนี้อยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่ สามสิบ เลยนะคะ และตอบคำถาม สาม ข้อด้วยอยู่ด้านล่างนะคะ เมื่อกี้ครูอธิบายไปหมดแล้ว ถ้าใครฟังก็ตอบได้ค่ะ สาม ข้อ ไม่ต้องส่งมาในไลน์นะคะ เดี๋ยวเราเฉลยกันเปิดเทอมค่ะ สำหรับวันนี้ครูก็มีเรื่องสอนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ